เพราะฉะนั้นยึดอะไรไว้เป็นหลัก ความดี ดีกับตัวเรา ดีกับพ่อกับแม่ ดีกับสังคมศรัทธาในทุกคนมันมีหมดศรัทธาในตัวเองศรัทธาในความดีเรามีศรัทธาแล้วเราสบายใจมีศรัทธาแล้วเรามีกำลังใจมันไม่เสียหาย สำคัญที่สุดก็คือเราต้องมองที่ตัวเราว่าทำอะไรได้คุมความโลภไม่ได้ทำอะไรด้วยสติแต่ขาดตัวศรัทธาตัวเองไม่ได้ศรัทธาในความคิดศรัทธาในการกระทำของตัวเองใครจะว่าเราดีเราชั่วไม่ใช่ประเด็นแต่เรารู้ว่าเราดีเราชั่วยังไงเพราะฉะนั้นยึดอะไรไว้เป็นหลักความดีดีกับตัวเราดีกับพ่อกับแม่ดีกับสังคมเป็นคนดีแล้วมีพุทธศาสนาในตัวแล้วเขาเรียกว่าเกาะกำบังทางเสื่อมเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งตัวอยู่ที่ความดี
พระอาจารย์ช่วยขยายความคำว่าศรัทธาตัวเองได้ไหมครับอาจารย์ผมว่าอันนี้สำคัญและเป็นกำลังใจสำหรับพวกเราณตอนนี้เลยครับ
ศรัทธาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนมันมีหมดศรัทธาในตัวเองหนึ่งศรัทธาในความดีหนึ่งศรัทธาในครูบาอาจารย์หนึ่งศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งศรัทธาในปาฏิหาริย์หนึ่งทั้งนี้และทั้งนั้นการศรัทธาอะไรก็ตามตั้งอยู่ในที่เราไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนี่แหละใครจะว่างมงายแต่เรามีศรัทธาแล้วเราสบายใจมีศรัทธาแล้วเรามีกำลังใจมันไม่เสียหายทั้งหมดทั้งมวลนี้เรียกว่าเครื่องอยู่มนุษย์ต้องมีเครื่องอยู่บางคนเนี่ยชอบเล่นรถแปลงรถมันเป็นความสุขส่วนตัวบางคนชอบปลูกต้นไม้เล่นต้นไม้บางคนก็ไปหาเครื่องรางของขลังเหมือนยกตัวอย่างเปรียบเทียบคนสองคนเดินเข้าป่าช้ากลางคืนคนหนึ่งห้อยพระคนหนึ่งไม่ห้อยพระพอเดินเข้าไปเนี่ยมีเสียงกิ่งไม้หักมีเสียงอะไรแปลกๆคนที่มีพระมันจะจับพระปั๊บอุ่นใจแล้วกูมีพระไม่รู้หรอกว่าพระจะช่วยได้ไม่ใช่แต่จะมีความรู้สึกสบายใจขึ้นแล้วทั้งหมดทั้งมวลของศรัทธาเนี่ยคือเครื่องอยู่เครื่องอยู่ที่ถูกทางถูกควร